ใส่ใหญ่เลยเนี่ยใส่ใหญ่เลยเนี่ย วะวะแหมแต่เสียงปลาใหญ่ไว้ที่เหล็กนี่แต่ต่วมต่วมต่วม โอ้ใส่งาม
โอ้ ไข่ด้วยวะน่ะ
อืม สวัสดีครับอยู่กับป้อมคนบ้านครับ วันนี้มาหาสายบิดอีกพี่น้อง วันนี้มาทางหัวนอนบ้านครับ นี่มอไซค์มากันนะครับวันนี้ เหยื่อก็ไส้เดือนมันเดิมเลยพี่น้องไส้เดือนใหญ่ แต่ว่าดึกๆก็จะเดี๋ยวจะหาเขียดก็ครับเพราะว่ามีไส้เดือนอยู่นิดเดียวครับไส้เดือนมันเหลือจาก สายชุดที่แล้วพี่น้อง นี่ครับเข่าสูงเงินเข่าออกร่วงเลยครับ มาลองดูอีกสักโลบครับเหยื่อไส้เดือนกลางคืนกันนะเป็นเหยื่อเขียด ครับพานต้าตาเข้ามาครับมาคือเดิม
ครับ ตอนเดียว
ทันยาว
ครับผม
เออ เดี๋ยวนี่เขาจะใส่ตามคันเนี่ยใส่สองคนครับ แต่ผมจะเดินไป คนละคันครับโอ้ไปคันเนาะ เลาะต้นไม้ใหญ่พี่น้อง นู่นไปถึง ถึงห้วย ใส่แล้ว
ไปแล้วครับคันหนึ่ง
เออ หนามหนามกำลังสวยเลยเนาะ
พอดีเลยนะเราพอดีเลย
อืม พี่น้องเดี๋ยวใส่เดือนใส่ยุงยุงไว้แบบนี้เลยครับ เพราะว่ากันปูครับถ้าใส่ถึงพื้น ไปเดี๋ยวผมจะไปหาดูทั้งหมดก่อน เราหมายที่สวยๆอยู่ครับ แต่ว่าจะมีรุ่นแม่ก็คอยดูกันอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง น้ำฝนตกสองวันน้ำขึ้นอย่างเยอะเลยเพิ่งน้ำขึ้นไหมเลยครับนี่ นี่ครับ หมายติดหวยเลยพี่น้องนี่ ไข่เบ็ดสี่สิบกว่าคันครับ คือเดิมสี่สิบกว่าคัน ได้มาแล้ว
มีตัวโอ้
ลูกปลาหมอโอ้ตัวงามอยู่พอได้ปิ้งได้ปิ้งได้พี่น้องห้าตัว
โดน ได้ได้ ตัวห้าตัว
เออนี่ซุมนี่ได้มาแล้ว
นี่แล้วยามา
แต่ผมเพิ่งใส่ซิด
ยึด
ไปที่นี่ก็
ตายของเรา
รอมาลุ้น
ตอน ดึกอีกที
ไป
ตาตามันดีแง่ๆใช่ไหม
พี่น้อง จับเขียดมาได้จัก เกือบยี่สิบตัวเลยนี่ เนี่ยจับมาลำทางมาครับพี่น้อง ก็ใส่เดือนเหลือหน่อยแล้วล่ะพอดีได้เขียด ไว้ไว้ใส่ที่ลูกครับ นี่ครับเดินมาขั้นแรก เห็นตะลอยพันอยู่แต่ไม่รู้จะมีตัวไหมนะ ดูนี่นะ ดึงคันโกงเตเลย มันจะมีตัวไหม สงสัยไม่อยู่ ยังแน่นอน อืมเนาะโอ้อยู่เว้ยแฮะ ปลาไหลปลาไหล
อืม
อืม อยู่ปลาไหลปลาไหลไม่ใหญ่ว่ะ คันแรกแหกหมานพี่น้องปลาไหลครับ ไหลหนึ่งแต้ม ลุยละ ตัวหน่อยก็นี่
อืม ไม่เห็นเลย
รุดไปแล้ว อย่างนะ
ยัง
นี่ ต้องล็อก นี่ต้องล็อกตัวนี้นะตัวน้อยนี่ตัวน้อย ตัวใหญ่ค่อยตา
เอาเอามาเนาะเอาใส่จักหน่อยเลยเว้ย
ใส่ใหญ่ตัวนี้ ใส่ นางนางลิงลิง ถอนมันไป
เสียงมันตีซะอย่างแรง
แต้มสองพี่น้อง ช่อนลิงแต้มสอง นี่ดินที่ทำยาก ไปแต้มสอง วะ โกงเตะเลยพี่น้อง โกงเตะแล้ว
โกงเตะ
อยู่ไหม โกงเตะแล้ว อุ้ย อยู่บนอ๋อ
โกงเตะตลอด
โกงเตะโอ้ยเดี๋ยวจะโกงแล้วว่านี่ ไม่เห็นตัวเลยนี่ โอ้ยเดี๋ยวจะโกงจริงจริง
อืม
รุดอีกแล้ว
ดูดิเด็ก
ใส่เยอะเขียดแล้วทีนี้ เปลี่ยนใส่เยอะเขียด เคยมี ไปช่อน
อืม เห็นไหมเห็นมันยิบยับยิบยับ อืม
ตะโคดิน
ไฟพอมึงอะนั่นนะ
เห็นบัวเห็นบัว เห็นบัวเห็นบัว
ตัดแต่ลิงลิงกันนี่แหละ
ใส่
ใส่มินิใส่มินิ
เปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียด
อืม เมทาลานาหอยเชอรี่
หมอช่วยหมากโอ๊ต
เยอะมาก
วัว เนี่ยเต็มไหมเต็มหนึ่งเลย
เดี๋ยวตักของทิ้งไว้นี่ นี่มันก็เดินลงน้ำ
เปลี่ยนเป็นเขียดเรา ใส่ได้รุ่นใส่โล
ตีกินแล้วอะ
เนี่ยว่าตายนี่จริงเงียบๆลุกลุกลุก โอเค
นี่เลยเอามานี่ตองเลย จับไปเราคือ
พอติดหนวด ดูติดหนวด โอ้ใส่งาม
โอ้ ไข่ด้วยวันนั้น
อืม ใส่งาม อ่าพี่น้องวันนี้
โอ้ เชือกรุดมาแล้ว
พี่น้องก็รุดทะเลนเรืออะไรนี่ มีเครื่องมือมาฮักเงี้ยงวันนี้ งาม ติด
ติดปากเลย
มือกับพวกเครื่องมือ เอา เช็ด ติด โอ้ ใส่สวยใส่สวย อ่า ตัวที่เท่าไรแล้ววะ
สี่
สี่ตัวแล้วพี่น้อง โอ้โหใส่ ใส่ดีมากใส่นี้
หมอนี่
ผม ไหนไหน ตำรวจดิ
อืม
ดูปลาดูปลาแรงทุกคน
อืม
อะไรวะ ปลาหมอ
กดเลยพ่อหมอ
เห็นไหม อืมรู้จอย
โอ้
อืม
อืม
เยอะ
หอยดา ยอด
มีตุ่มซะเลย สองโมง อืม
คิดว่านะไปวิ่งไปกัน นานรู้ดีงานลอยตัว
อืม ไหน
อันนี้เดี๋ยวทั้งวันกูวิจัยกบ หมูกูแหน่กูวิจัยเตะซาไปแข่ง น้ำบาน
ตุกตุกตุก
เด็กยังไง
ไหน ดูผลงาน
อืม
อุ้ย
เป็นอะไรวะโอ้ยเป็นไง
นี่ ผลงานผลงาน
ทำงานอายเที่ยอะไรแม่ปลาหมอลอยตัวนะจ๊ะ
<laughs>
งานในดุก ใหญ่หนึ่งตัว
เออ
ปลาช่อนสองตัวปลาไหลหนึ่งตัว
อืม
โอ้เดี๋ยวนี้
อ่าทีมงานยืดยาว
ยังไม่ได้มาเลย
เดี๋ยวยาว
<laughs>
ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง
นะอ่า เรียกอะไรพี่น้องๆกู
อืม
ที่ไหวดีไหวเนี่ย
อืม แม่มึงทำมันก็ปาด อย่างหลายเนาะดูดู
ก็ได้ให้หลามมันไว้เนาะ
อืม
เออ
อืม
ได้
เย็บก็ไม่มี อ้าว
เออจะมาอวดเขานี่น่ะ
อืมวัดกันหน่อยดู
เออว่าปลาหมอ
มีนามีมีนามีตากันเน่
ปลาหมอร้อยตัว
ผมหมอเลยตัวนะครับมีใครสู้ได้
อืม
จะดูกูหลุดมือหายแล้ว
หนึ่งตัว
หมอจิ๋วได้
เจอได้ ตัวนี้ครับตายท้องตึงนะครับหมอ
<laughs>
แม่งตัวนี้ตกแต่ว่าหมอจริงเหรอ
อ่ะ
ได้
สาวมาดูกันไหม
ดูไหม
<laughs>
มันอย่างนี้ป่าไปเลยเนี่ย ยอมใจเลย น้ำมาลาแล้วแหละบ้านนี้
ปลาห่างๆปลาไม่ค่อยกิน
บ้านนี้น้ำมาลาไป
โอ้ มันก็คันโกงหลายคันอยู่เว้ย
อ่ะ
ได้อย่างนี้
ถือว่าไม่น้อย
อืม
ทำนี้ละมีแต่ สดๆไปเฮากลับบ้านเถอะเรา
กลับบ้านนอนเถอะนะหนู
อืมเช้าค่อยมาลุ้นกันใหม่
ไม่
อืม
เราค่อยมานอนกันใหม่
อืม
ยังป่าหรือเปล่าวันตะกี้นี่
สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องมาลุ้นกันอีกสักรอบ ไม่มีเงียบ เช้าจะมีเวรไหมแหละอย่าเขียดใส่ไปตั้งสิบกว่าคันเกือบยี่สิบคันแหละ ไป ยินต่อ ยึดเขียดยึดเขียดยึดเขียด ชนลิงต่อ ชนลิงชนลิงชนลิง
อืม
มีแต่ใส่นี่เด้อนี่ ตอกอย่าเขียด
อืม วัดวัด
ไม่รู้เลยเว้ย
เออ เออ สองคนนั้นไม่รุ่นตอนเช้า อันนี้เก็บเบ็ดจริง
อืม เขียดกระโดด
ๆมีไหม ไอ้นุ่นยึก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 อันนู้น
หมู ปลาอะไร
มีอายุด้วยนี่
ยืดอยู่ ยืดดุก ดุกดุกดุกหน่อย
ดุกหน่อย นี่ดูดูโรยดูอะไรนั่นได้อีกนะ
อืม ไปทางนี้หมดแล้ว เดี๋ยวทุกคนโต๊ะ โอ้ย เดือเขียดตัวอย่างใหญ่ ใส่ใหญ่เลยเนี่ยใส่ใหญ่เลยเนี่ย
อืม
วะวะแหมแต่เสียงปลาใหญ่วิธีเล็กนี่แต่ต่วมต่วม วะบู
โอ้
ขันกุ้งเกร กินนี่แหละ
อืม
วะ นี่ อ่ะ มันร้อนตกหน่อยๆเนาะ หมานแล้วหมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว หมานแล้วหมานแล้ว อืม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  แต่ทางปลาทางกบเลยที่นี่ แต่ปลาหน่อยตัวใหญ่ อืม อืม ดูฮะดูฮะ กระหมอ หมอดีดละเพชรละเพชรเลย งานตอนเช้า นี่ เอ้ยไม่คือเลยปลาดุกหน่อยตัวหนึ่ง ไปช่อนสองตัวสมอดู ดียังได้กบมาตัวหนึ่งพี่น้องกบตัวใหญ่ วะตอกเหยื่อเขียดเฉยเลย อืมกบ อืม นี่สองคนนี้ได้ ดูช่อน นางๆสองตัวน้องก็เป็นปลาหมอ
อืม ตามเดิม
โอ้ไม่ค่อยคือครับเมื่อคืนยังว่าได้สี่ตัวที่ใหญ่ๆคันเลย นี่ครับพี่น้องตอนนี้
ในกบ กบตัวงามมีดิ
หลังๆแล้วเนาะ
อืมดีดหัวมัน <laughs> ไอ้ทำไมเกมไม่ฟังหน่อยเลย
อืม
อ้าวยายเขียดแกไม่กินไม่เขียดไม่กี่ขั้นเนี่ย
อืมเจอเขียดกิน ก็กินนี่ดิ ไปช่อนตัวหนึ่งก็กบนี่ดิ
เนี่ย
เออ
อ่า
แต่เก็บ
เก็บ ไปไปตีนมาบ้าน
นี่ก็ขอจบคลิปพี่น้อง
อืม
กลับบ้านครับ
ครับ
หน้าเจอไหมครับ
อืม
ครับ
ผมป้อมคนบ้า ครับผมครับผม ผม เน่งวิ่งนี้ใหญ่ดิ